บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากน้ำใจไทยไม่เหือดแห้ง กับโครงการ Power of thai พลังน้ำใจแด่คนไทยทุกคน โครงการพลังน้ำใจไทย คือโครงการที่ได้รับความร่วมมือและริเริ่มจาก 12 บริษัทยักษ์ใหญ่ของไทย แต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ นั่นก็คือ พลังใจจากเหล่าจิตอาสานั่นเอง
ผมถือว่าบริษัทเอกชนเนี่ย เป็นทหารทางเศรษฐกิจ ถ้าทหารเศรษฐกิจของประเทศไหนรบไม่เก่ง ประเทศนั้นก็คงจะหาความ รุ่งเรือง ทางด้านเศรษฐกิจยาก การรวมกันครั้งนี้เนี่ย เพื่อที่จะ แสดงพลัง ว่าเมื่อยามประเทศมีปัญหา ทหารเศรษฐกิจเหล่านี้เนี่ย จะสามารถ ทำอะไรให้กับประเทศบ้าง เป็นการตอบแทนบุญคุณ แล้วก็ทำความดีให้ในหลวงของเราด้วย
โดยพลังน้ำใจจากเหล่าจิตอาสานี้ก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กรเอกชนต่างๆ กลุ่มนิสิต นักศึกษา และบุคคลทั่วไปที่ติดตามข่าวสารในโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือแม้แต่องค์การยูเนสโก
ยังรู้สึกเสียดายว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความผูกพันระหว่างในเพื่อนร่วมงานและก็ต่างองค์กรที่เข้ามาร่วมกันนะครับ ก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกันในระยะเวลาประมาณเพียงแค่ 3 เดือนเศษที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ความดีๆที่เราได้เข้าไปช่วยเหลือคนเนี่ยผมคิดว่าเป็นความรู้สึกที่ สบายอกสบายใจมากครับ
ไทยเบฟขอบันทึก น้ำใจไทยไม่เหือดแห้ง กับโครงการ Power of thai พลังน้ำใจแด่คนไทยทุกคน เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน